สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธที่จะถูกนำมาใช้ในสงครามยูเครนเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าในวันนี้เองเลยเนี่ยมีข่าวนะครับผมว่าทางสหรัฐอเมริกาผู้สนับสนุนหลักของยูเครนในสงครามในครั้งนี้ ได้มีการตัดสินใจแล้วนะครับผมว่าพวกเขาจะทำการส่งระเบิด cluster bomb ให้กับยูเครนนั่นเองนะครับระเบิด cluster bomb การส่งระเบิดอันนี้มันมันดูแตกต่างจากครั้งก่อนยังไง มันถึงเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้านับความสนับสนุนจากโลกตะวันตกนะอังกฤษก็ให้ Storm Shadow ถูกไหมอเมริกาให้รถถัง ให้นู่นให้นี่ให้ยานเกราะให้กระสุน ให้ทรัพยากรต่างๆมากมายอย่าง เอฟ สิบหก ด้วยเหมือนกันถูกไหมคือเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมทุกอย่างที่อเมริกาส่งให้ยูเครนเนี่ยแต่ทำไมไอ้เจ้า cluster bomb นี้มันถึงแตกต่างจากเครื่องบินรบ Patriot HIMARS ขีปนาวุธ missile ต่างๆ มันต่างกันยังไงนะครับผมไอ้ที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มจะล่อแหลมขึ้นทุกทีแล้ว นั่นเป็นเพราะว่าไอ้เจ้าระเบิด cluster bomb นี้นะครับผมหรือว่า Cluster Munition มันเป็นระเบิดที่ถูกแบนนั่นเองครับทำไมมันถึงถูกแบนเลยครับผม เพราะว่ามันเป็นระเบิดที่ร้ายแรงยังไงเลยครับ มันเป็นระเบิดที่จะมีระเบิดย่อยๆเนี่ยอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยครับ สมมุติยิงมาลูกหนึ่งเนี่ยจะปล่อยเป็นระเบิดจิ๋วๆไปถึง สองร้อย ลูกเลย ซึ่งมันเป็นระเบิดที่โหดร้ายแล้วก็สร้างความเสียหายมากเกินจำเป็น และผลเสียของมันเนี่ยไม่ได้ตามมาแค่ในตอนที่มันทิ้งระเบิดด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจะมีระเบิดจิ๋วๆเนี่ยเป็นร้อยลูกอยู่ในระเบิดของตัวมันเองเลยถูกไหมไอ้ระเบิดที่กระจายออกมาเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุทำให้มันไม่ระเบิดออกมาได้นั่นเองครับ สมมุติยิงมาโป้งเนี่ยกระจายเป็น สองร้อย ลูก แต่มันอาจจะแตกแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลูก อีก ห้า ลูกเนี่ยฝังเอาไว้ในดินตกไปที่ไหนก็ตามแต่ ซึ่งมันอาจจะทำให้หลังจากจบสงครามแล้ว ชาวบ้านมาเจอตุ้มระเบิดอ้าวตายฟรีเลย เป็นความเสียหายที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เลยได้เกิดสนธิสัญญาระเบิดคลัสเตอร์ขึ้นมานะครับผมได้ทำการร่างขึ้นมาในตอนแรกแล้วก็เซ็นกันเนี่ยนะครับผมในช่วงปี สองพันแปด นั่นเอง โดยมีผลบังคับใช้จริงเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาปี สองพันสิบ นะครับ มีประเทศเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับผมและสุดท้ายได้ลายเซ็นมาถึง หนึ่งร้อยแปด ประเทศเลยครับ ก็ถือได้ว่าเป็นสนธิสัญญาที่ช่วยผู้คนบนโลกเนาะให้รอดพ้นจากอาวุธที่แสนอันตราย ฟังกันแบบนี้แล้วก็น่าจะรู้ถูกไหมว่าทำไมมันถึงถูกแบนแล้วทำไมมันถึงไม่ควรถูกที่จะเอามาใช้ ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจของโลกกลับเอาอาวุธที่โลกแบนแบบนี้เอามาให้ยูเครนเพื่อเอาไปใช้ใส่รัสเซียอย่างนั้นหรอ ถึงแม้หลายๆคนอาจจะบอกว่าก็ยูเครนเป็นฝ่ายถูกบุกเนี่ย แต่อันนี้ในกรณีของอาวุธละกันนะครับ อาวุธที่ถูกแบนเนี่ยมันก็ควรจะแบนหมดเลย ถ้าเราจะทำตัวดีกว่าเขาเนี่ยเราก็ต้องไม่ไปแย่เหมือนเขาถูกไหมอันนี้อเมริกาก็ไม่สนใจแล้วนะครับผมมึงกูส่งให้เลยมึงเอาไปยิงกันเลย แต่ถามว่าถ้าให้ดูกันในสถานการณ์จริงนะครับผมมันก็เป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยก็ใช้มาแล้วเหมือนกันด้วยครับ ก็รัสเซียจริงๆก็ถามว่าควรใช้ไหมก็ไม่ควรเหมือนกัน แต่ตอนนี้มันก็เหมือนไม่สนกันแล้วสนธิสัญญานี้มีไปทำไม รัสเซียก็ใช้อเมริกาก็ใช้แล้วนะครับแต่อะถามว่าเขาผิดไหมเนี่ยสองประเทศนี้ที่ใช้ในแง่ของสงครามหรือกฎหมายอ่ะสองประเทศนี้ไม่ผิดนะครับเพราะว่าในสนธิสัญญาการแบน Cluster Munition นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกว่ามีประเทศเนี่ยเซ็นมาแล้วหนึ่งร้อยแปดประเทศถูกไหมแต่ท่านผู้ชมครับประเทศใหญ่ๆเนี่ยที่เขาเป็นผู้ผลิตอาวุธผู้ผลิตระเบิดอันดับต้นๆของโลกไม่มีใครเข้าร่วมสนธิสัญญานี้เลยนั่นเท่ากับว่าโลกทั้งใบเนี่ยเขาก็อยากจะสงบสุขกันนะแต่เหล่ามหาอำนาจไม่อยากจะสงบสุขกันอย่างนั้นหรอไม่ว่าจะเป็นอเมริการัสเซียจีนหรือแม้แต่อิสราเอลเองก็ตามเนี่ยก็ไม่ได้เข้าร่วมกับสนธิสัญญานี้เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยจะมีสนธิสัญญาไปทำไมในเมื่อผู้ที่เป็นผู้คุมระเบียบโลกอะมหาอำนาจของโลกไม่ว่าจะเป็นจีนรัสเซียอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ได้สนใจที่จะหยุดใช้หรือว่าห้ามใช้มันเลยกระสุนอันนี้เองเนี่ยก็มีหลากหลายประเภทด้วยนะครับผมซึ่งมันก็อันตรายแตกต่างกันออกไปนะครับแต่อย่างที่บอกแหละมันก็เป็นอาวุธที่ถือได้ว่ารุนแรงเกินความจำเป็นมากๆไม่ควรจะเอามาใช้เลยนะครับผมอีกหนึ่งตัวอย่างที่สำคัญที่ค่อนข้างย้อนแย้งในโลกใบนี้เหมือนกันเลยนะผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับนั่นก็คือกับระเบิดครับ landmine เนี่ยเฮ้ยมันเป็นอาวุธที่รุนแรงมากๆถูกไหมเพราะว่าหลังจากสงครามจบแล้วมันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยถ้าคนเผลอไปเหยียบมันเข้าเนี่ยถูกระเบิดซวยๆฟรีๆเลยนะครับมันเป็นอาวุธที่สร้างความเสียหายยาวนานแล้วก็เกินความจำเป็นมากๆอย่างการแบนกับระเบิดเนี่ยก็ได้มีแต่ท่านผู้ชมคิดดูดิถึงทั่วโลกเนี่ยเขาจะบอกว่าเออฉันจะไม่ใช้กับระเบิดอีกแล้วนะแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมกับระเบิดที่ถูกวางลงเนี่ยต่อปีหนึ่งอ่ะมีมากยิ่งกว่ากับระเบิดที่ถูกถอนขึ้นมาซะอีกนะครับก็เรียกได้ว่าทุกปีเนี่ยบนโลกจะมีพื้นที่ที่มีกับระเบิดเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีมันอันตรายถูกไหมแล้วแบบนี้การแบนเนี่ยจะมีผลอะไรอะไรครับผมถ้าเหล่ามหาอำนาจไม่มาช่วยกันบังคับใช้นะครับท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงในประเด็นนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้คืออันนี้มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องการส่ง cluster bomb ไงแต่มันเป็นเรื่องการเคารพกติกาของโลกอันแน่นอนล่ะอย่างอเมริกาก็อาจจะไม่ได้อยู่ในสนธิสัญญาการห้ามใช้ Cluster Munition แต่โอเคถ้าประเทศเล็กทุกอันไม่ใช้อะแต่ประเทศใหญ่ๆที่เป็นมหาอำนาจใช้อยู่ดีหรืออย่างในกรณีของอาวุธที่แบบเขาห้ามใช้กันอันตรายเกินไปทั่วโลกเนี่ยโอเคฉันไม่ใช้แต่ใครจะใช้ฉันไม่สนก็ไม่สนใจนี่อาจจะมีการ sanction เพิ่มเติมแต่ก็ไม่ได้มีการจัดการอย่างจริงจังนะครับทุกปีก็จะมีกับระเบิดเพิ่มขึ้นมาให้คนต้องเหยียบกันไปแบบฟรีๆแบบนี้เนาะมันก็เป็นอย่างเงี้ยทำไงได้นี่คือโลกของเราอยากให้คนรุ่นใหม่ช่วยกันเพราะถ้าทุกคนไม่ช่วยเนี่ยแล้วกฎหมายที่มีอ่ะมันจะมีผลทำไมล่ะครับผมก็อยากจะช่วยกันรณรงค์นะครับให้มีการแบบแบนอาวุธที่มันโหดร้ายเกินไปแบบนี้ก็หวังว่าอันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ raise awareness ให้กับทุกคนเหมือนกันนะครับผมว่าถ้ามหาอำนาจไม่เคารพกฎของโลกอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละมันก็จะสู้กันยับทั้งคู่อย่างเงี้ยนี่แหละนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ หนึ่ง ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผม หนึ่งร้อย บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ